ถ้าคุณอยากลองใช้ชีวิตแบบสุดหรูที่มาพร้อมความสะดวกสบาย แถมมาในสไตล์บ้านทรงโมเดิร์นสุดเก๋ครับ ที่มีสระน้ำอุ่นในร่มอีก บอกเลยว่าต้องมาที่นี่ครับ กับที่พักที่มีชื่อว่า Wabi Sabi Onsen Villa หัวหินครับทุกคน และห้องวันนี้ครับ คือห้องที่มีชื่อว่าโฮชิฮะ เข้ามาข้างในแล้วเนี่ยคุณจะเจอกับสระว่ายน้ำขนาดโตครับ พร้อมห้องนอนมามากถึง 6 ห้อง แต่ละห้องมาพร้อมกับเตียงนอนพร้อมหมอนสุดนุ่ม ที่บอกเลยว่านอนสบายแบบสุดๆครับ แต่ถ้าได้ขึ้นมาห้องข้างบนแล้วเนี่ยจะเจอกับ master bedroom ครับที่เขามาพร้อมกับอ่างอาบน้ำในห้องเลย แต่ไฮไลท์ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะคือสระว่ายน้ำขนาดโตกลางห้องครับที่เขาคุมอุณหภูมิไว้ให้ 38 องศา อ่างน้ำอุ่น พร้อมระบบนวดที่จะทำให้คุณเนี่ยผ่อนคลายแบบสุดๆครับสมกับชื่อออนเซ็นจริงๆครับแถมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันพร้อม entertainment แบบจัดเต็มทั้งคาราโอเกะโต๊ะพูลที่สำคัญเนี่ยทุกห้องมี butler service ด้วยนะครับที่ถ้าคุณซื้อของสดเนี่ยเขาจะสามารถมาจัดการปิ้งย่างให้คุณได้แบบฟรีๆแถมมาเสิร์ฟให้ถึงที่บอกเลยว่าดีแบบล้านคะแนนไปเลยครับมากไปกว่านั้นแล้วเนี่ยห้องนี้เนี่ยสามารถนอนได้มากถึง 25 คนเลยฮะในราคาเนี่ยเฉลี่ยไม่ถึงคนละ 1 ใบเทาเท่านั้น ห้ามพลาดมากจริงๆครับกับบ้านพัก Type Hoshi ใน Wabi Sabi Onsen Villa หัวหินครับทุกคนห้ามพลาดครับ